ชื่อมินนะครับเป็นเจ้าของร้าน YUZU SUSHI แล้วก็ร้านอื่นๆในเครือยูสุครับ ร้าน YUZU SUSHI นะครับเป็นร้านซูชิสไตล์ร่วมสมัยนะครับเป็นแบรนด์ที่ สาม ในเครือยูสุนะครับมีความตั้งใจที่จะผสมผสานน้ำยูสุสดเข้าไปในข้าวนะครับทำให้ซูชิครับมีรสชาติหอมพิเศษครับจุดเริ่มต้นในการใช้เครื่องทำน้ำแข็งแบรนด์ Hoshizaki นะครับผมได้รับการแนะนำมาจากทางบริษัท Superior Food Service นะครับสาเหตุที่เลือกใช้แบรนด์ Hoshizaki ผ่าน Superior Food Service เพราะว่า ทางบริษัท Superior Food Service เองนะครับมีชื่อเสียงทางด้าน ความไว้ใจได้ความน่าเชื่อถือนะครับเรื่อง service ต่างๆก็ไม่เคยขาดตกบกพร่องครับ ครับตอนนี้ผมใช้เครื่องทำน้ำแข็งแบรนด์ Hoshizaki อยู่ทั้งหมด สาม ร้านด้วยกันนะครับคือตัวยูสุสุกี้ที่สยามเซ็นเตอร์ยูสุชาบูโอมากาเสะที่สยามสแควร์ซอยหนึ่งแล้วก็ร้านนี้คือ YUZU SUSHI ที่สยามสแควร์ซอยเก้าครับตั้งแต่ใช้ตัวแบรนด์ Hoshizaki มาไม่มีปัญหาอะไรครับไม่เคยแจ้งซ่อมเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็แนะนำนะครับให้ผู้ประกอบการรายอื่นๆนะครับใช้ตัวแบรนด์ Hoshizaki แล้วก็ที่แน่ๆเลยก็ต้องผมคิดว่าน่าจะเหมาะที่สุดคือต้องผ่าน Superior Food Service ครับครับก็ขออนุญาตฝากร้าน YUZU SUSHI นะครับเปิดที่สยามสแควร์ซอยเก้าตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สี่ทุ่มครับอยากทานซูชิรสชาติเข้มข้นไม่จำเจก็เรียนเชิญได้เลยครับ